สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ JK โน นำเสนอบ้านชั้นเดียวให้ท่านรับชมกันค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะทุกท่าน อยู่แถวควนหลัง หลังโรงเรียนท่าใหญ่วิทยานะคะ อยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ชุมชนเงียบสงบอยู่อย่างสบายบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ และเพื่อนบ้านน่ารักค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ตลาดนัด อยู่ใกล้โลตัสหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ อยู่ใกล้โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ อยู่ใกล้สนามบินค่ะ อยู่ใกล้มากๆเลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ อยู่บนพื้นที่ขนาด ห้าสิบ ตารางวา ที่ดินหน้ากว้าง สิบ เมตร ความลึก ยี่สิบ เมตรนะคะ เจ้าของแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยค่ะ ทั้งชุดโซฟารับแขก เตียงนอน พร้อมที่นอน แอร์ในห้องนอน มิเตอร์ไฟ และมิเตอร์น้ำนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะมีอยู่ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว และยังมีพื้นที่เหลือสามารถจอดรถได้ สามถึงสี่ คันเลยนะคะ ชุมชนดีราคาถูกบ้านพร้อมอยู่แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท สนใจติดต่อสอบถามนัดชมบ้านขอข้อมูลเพิ่มเติมท่านสามารถคุยเจรจานัดหมายกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าและอยากให้ไปชมพื้นที่จริงพร้อมตรวจสอบเอกสารกันด้วยนะคะ ประโยชน์ของทุกท่านที่สนใจค่ะ JK โนเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ